สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาเจอกับครูพี่นันอีกนะครับ ในการนำเอาหนังสือ New Say Hello ทรี ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับ วันนี้สำหรับนักเรียนชั้นป .สาม มาเจอกันในหน้า สี่สิบสาม แล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้า สี่สิบสาม ที่จะเรียนกันในวันนี้นะครับผมเป็นการขึ้นบทใหม่แล้วนะครับ เราไปดูในรายละเอียดกันเลย บทใหม่ในที่นี้ก็คือบทที่ หก แล้วนะครับนะนั้นก็คือชื่อหัวเรื่องว่า our weekend นะครับ O U R อ่านว่า our นะครับแปลว่าพวกของพวกเราทั้งหลายนะครับ ของพวกเราทั้งหลายเป็นคำ possessive pronoun นะครับ ก็คือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ โดยต้องมีคำนามตามหลังนะครับนะนักเรียนฟังเอาไว้นะครับนะเพราะคุณครูจะสอนเป็นหลักไวยากรณ์ไปด้วยนะครับ นั่นก็คือตามสไตล์ของคุณครูนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ เราฟังไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชินไปเองนะลูกนะ Weekend นะครับ แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือแปลว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นเอา weekend ก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์ของพวกเราทั้งหลาย บทที่ หก นะครับ มีคำสั่งว่า listen แปลว่าฟัง point แปลว่าชี้ and แปลว่าและ repeat แปลว่าอ่านตาม คุณครูก็ไม่ได้เขียนคำแปลให้นะ เพราะคำศัพท์ ประโยคนี้นะครับคำสั่งนี้มีอยู่บ่อยๆนะครับ ภาพแรกนะครับนักเรียน เห็นผู้คนว่ายน้ำหรือว่าเด็กว่ายน้ำกันอยู่นะครับ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก ก็เลยเขียนเป็นประโยคว่า we go swimming we แปลว่าพวกเราทั้งหลาย go แปลว่าไปนะครับ swimming นะครับ อย่าลืมนะเติม m สองตัว swimming แปลว่าถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ เป็นคำ gerund แปลว่าการว่ายน้ำ พวกเราไปทำการว่ายน้ำนะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์ แต่เวลาแปลมาเป็นประโยคก็เลยแปลว่าพวกเราไปว่ายน้ำ หรือพวกเราว่ายน้ำเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่ผิด โอเคนะลูกนะอ่ะไปประโยคที่สอง we พวกเราทั้งหลาย go ไปนะครับช้อปปิ้งทำการซื้อสินค้า หรือว่าช้อปปิ้งทับศัพท์ไปเลยก็ได้ แต่คุณครูแปลให้มันสวยกว่านั้นก็คือแปลว่าพวกเราไปช้อปปิ้งหรือพวกเราไปซื้อสินค้านะครับ จะเข้าใจง่ายกว่า เอาภาพที่สามนะครับ we go camping นะครับ camping เนี่ยนะเราทับศัพท์ก็ได้ว่าตั้งแคมป์ หรือจะแปลว่าไปเข้าค่ายก็ยังได้เลยนะครับนะ เพราะแคมป์เนี่ยแปลว่าการเข้าค่ายหรือการไปตั้งแคมป์การไปตั้งเต็นท์พักผ่อนนอนตามสถานที่ต่างๆ เขาเรียกว่าไปไปแคมปิ้งนะครับนะซึ่งซับทับศัพท์เป็นแคมปิ้งไปเลยก็ได้นะครับ โอเค ไปสไลด์ถัดไปครับผม ก็มีภาพต่อมานะครับ ไปทำอะไรครับ Go to the movie Go to the movie เนี่ยถ้าแปลตามตามคำศัพท์นะลูกนะ we แปลพวกเราทั้งหลาย go แปลว่าไป to แปลว่าสู่นะครับ the เป็นคำ article ไม่ต้อง article ไม่ต้องแปลนะครับคุณครูออกสำเนียงเป็นภาษาไทยนะครับ article นะครับนะถ้าภาษาอังกฤษก็ article นะครับ movie นะครับแปลว่าภาพยนตร์ นะครับหรือว่าแปลว่าหนังนั่นเองนะครับภาพยนตร์เพราะเราไปสู่หนังหรือสู่ภาพยนตร์ก็แปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือพวกเราไปดูหนังจบเลย นะครับ นะเพราะคุณครูบอกแล้วว่าคุณครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์แล้วจับมาเขียนให้เป็นประโยคนะครับนะเพราะแปลตามคำศัพท์กับเขียนให้เป็นประโยคนี้บางครั้งมันไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะครับแล้วแต่สำนวนของอ่าใครก็ก็ได้นะครับนะสำนวนการแปลเนี่ย แปลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ We go for a picnic นะครับ we พวกเราทั้งหลาย go ไป for เพื่อหรือสำหรับ a picnic ก็คือการปิกนิกนะครับทับศัพท์ไปเลยปิกนิกก็คือการไป พักผ่อนนำอาหารไปปรุงไปรับประทานกันอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าปิกนิกนะครับลูกต้องไปดูในวิชาภาษาไทยด้วยนะครับนะเพราะทับศัพท์นะครับคำภาษาอังกฤษศัพท์นี้นะครับนะภาษาไทยนำมาใช้ทับศัพท์ว่าปิกนิกคืออะไรนะครับไปดูให้ละเอียดแล้วก็จะเข้าใจ โอเคนะครับคุณครูก็เลยแปลให้ว่าพวกเราไปปิกนิกทับศัพท์ไปเลยนะครับ ภาพสุดท้ายนะครับ we go to the beach เช่นเคยนะครับคล้ายๆกับ we go to the movie นะครับ we พวกเราทั้งหลาย go ไป to สู่นะครับนะ the beach ชายหาด พวกเราไปสู่ชายหาดในที่นี้แปลใหม่เป็นพวกเราไปเที่ยวชายหาดใส่คำว่าเที่ยวเข้ามาไม่เป็นไรนะครับนะพวกเราไปเที่ยวชายหาดจะเข้าใจได้ง่ายกว่า โอเคไหมครับนักเรียนนี่คือกิจกรรมในช่วงวันหยุดเอาวีขึ้น ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของพวกเรานะครับ นักเรียนลองทวนดูนะครับนะ We go to the movies เราไปดูหนัง We go for a picnic เราไปปิกนิก We go to the beach เราไปเที่ยวชายหาดกัน นะครับ เป็นนั้นว่าก็จบหน้า สี่สิบสาม นะคุณครูไปไวนิดหนึ่งนะครับ ก็เจอกันใหม่หน้า สี่สิบสี่ นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.